นี้ผมก็ได้วาง ตัวถ่างได้2ชั้นแล้วนะครับ แล้วก็ลองเอาไม้ ฝามาวางดูนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมก็จะยึดให้มันแข็งไม่ให้มันโยกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังโยกได้อยู่นะครับ นิดหน่อยครับ เดี๋ยว จะยึดให้มันหายโยกก่อน พอยึดให้มันหายโยกเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำ ตัวถ่างใส่ชั้นล่างนะครับ แล้วก็ จะได้ปู ไม้กระดานครับ ปูเสร็จแล้วผมก็จะยก ไปใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยว หลังจากนี้เดี๋ยวผมจะทำการยึดให้แข็งก่อนนะครับ พอดี ว่าตอนนี้ไปเอาสว่านมาแล้วนะครับ ไปได้ อันนี้ชั้นของผมก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เห็นไหมครับ ก็ผมเหลือยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็ เหลือช่องนั้นอีกช่องหนึ่งนะครับ ช่องเล็กๆนะครับ เดี๋ยวจะไปหาเศษไม้มาใส่ครับ พอดีข้างหน้าก็ใส่เศษไม้เป็นที่เรียบร้อย หมดแล้วนะครับ ก็ ครบ3ชั้นแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ